เดี๋ยวเราเรามีไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกตัวนี้นะคะ เป็นไส้กรอกรมควันนะคะ เป็นหนังกรอบนะคะ ของบริษัทนี้แหละ เพราะว่ากินดูแล้วอร่อยมากนะคะ แล้วเราก็มีขนมปังนะคะ ขนมปังที่แบบตัดขอบแล้วนะคะ จะได้สะดวกเนาะ แต่ว่าราคาก็เขาก็จะสูงกว่าขนมปังที่มีขอบนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ไข่นะคะ เราใช้ไข่อยู่ที่สองฟองนะคะ แล้วเราจะใช้เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ขนมปังนะคะ ขนมปังนี้เราจะทำให้เขาแบนๆเนาะ อุปกรณ์เราก็มีนี่ค่ะ สากกระเบือนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะรีดให้เขาแบนๆนะคะ พอได้แบนแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาฮอทดอกเรามาใส่นี่เลยค่ะ ตึ้ง อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปชุบไข่ นี่ ชุบไข่ ชุบไข่เสร็จแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเราจะพักใส่จานไว้ เดี๋ยวเราจะนำลงไปทอดนะคะ ทาไข่ลงไปหน่อยนะคะ เขาจะได้ติดนะ ตั้งกระทะนะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะเอาฮอทดอกชุบขนมปัง ลงไป ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้ แป๊บเดียวค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไฟอ่อนๆพอเหลือง สวยแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ เอาให้พอเป็นสีน้ำตาลทองนะคะเพื่อนๆ นี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ขนม ขนมปังนะคะ ไส้กรอกพันขนมปังชุบ เกล็ดขนมปังทอดจะเป็นยังไงนะคะน้ำจิ้ม อ่า เราก็จะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ มายองเนส แล้วก็อันนี้มายองเนสจะเป็น มายองเนสรสชีสนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือรส คือธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่ จะให้เพื่อนๆแบบเด็กๆนะคะ จะชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้ผงปรุงรสรสชีสนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่นะคะว่า เพื่อนๆที่ทำกินทำขายนะคะ อาจจะมี มูลค่าเพิ่มนะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะเอามาใส่เลยนะคะ ตึงตึงตึงเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าทำขายเราจะ ใส่แบบ อืม ใส่กับภาชนะนะคะ แล้วเราก็จะเอานำมาคลุกนะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็น ชีสนะคะ เป็นชีส อืม แบบนี้ เออ น่าอร่อยไหมคะ แล้วก็ดิฉันก็จะมี เครื่องดื่มเนาะ ทานกับเครื่องดื่ม บางคนก็จะเป็นกาแฟกาแฟอะไรก็ว่าไปนะคะ ดิฉันมีตัวนี้นะคะ พี่สาวให้มานะคะ เขาไป เที่ยวต่างประเทศมานะคะ ตัวนี้จะเป็นชาผลไม้นะคะ เป็นเบอร์รี่นะคะ อืม เป็นเบอร์รี่ เป็นชาเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ เราแช่เอาไว้นะคะ แช่ในน้ำร้อนเอาไว้ รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆ หวานๆนะคะ คือไม่ได้หวานมาก เป็นเปรี้ยวๆ ธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน ตัวนี้เราจะชิม รสธรรมดาก่อนนะคะ อืม ครีมชีส อืม ยังไม่ถึงไส้กรอกเลยค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อย กรอบกรอบ เอาซอสพริกดูบ้าง เด็กๆต้องชอบแน่เลยค่ะ อืม มาดูชีสดีกว่า ผงปรุงรสชีส อืม มันก็อร่อย อืม อย่าลืมติดตามชมช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย